คืนเดียวว้าวเปิดตัวสองคน
โอ้โห จัดไป
Official แล้วสองคนนะครับคนแรกเนี่ยเราน่าจะคาดการณ์กันไว้อยู่แล้ว
ครับ อืม
อย่างที่ผมบอกเห็นไหมตู้โทรศัพท์
เออ ใช่นะ
ฮัลโหลฮัลโหล
ฉันมาแล้ว
ฉันมาแล้ว
เออ
ตามรอยลินิเกอร์มาเอออะไรอย่างนี้นะครับแต่อีกคนนึงเนี่ย
เอ เออเท่ดีครับ อ่าฮะ
เพอเพอเมื่อเมื่อ
ปุ๊บเปิดเปิดตัวเลย
ก็เปิดตัว โอ้โหเปิดตัวเหมือนกันนะครับเราก็จะเห็นเลยว่างานเร่งงานรีบเพราะเดี๋ยวต้องตามไปสมทบกับเพื่อนๆแล้วนะฮะ
ครับ
ก็เดี๋ยวรอดูเลยว่าวันนี้เนี่ยเปิดตัวสองคนก็อาจจะอัปเดตกัน
เออ
บทสัมภาษณ์อะไรต่างๆแต่ก็ยังมีข่าวสารมาฝากทุกคนเหมือนเดิมนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
ใช่ครับ ไป
และก่อนจะเริ่มคลิปนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณเม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่รสมะขามป้อม
เย้
ฝากด้วยครับทุกคนครับ ใครที่เป็นคนใช้เสียงทำงานแบบผมเนี่ย
เออ
สายใช้เสียงทำงานสายตะโกนสายส่งเสียงเชียร์ ไม่ว่าจะเชียร์บอลเชียร์มวยหรือเชียร์กีฬาใดๆ แล้วมีเสียงหายระคายคอนะครับ ต้องนี่เลยครับ เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่รสมะขามป้อม จริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วกับยาแก้ไออาปาเช่ที่เป็นชนิดขวดน้ำคราวนี้ครับเขาออกแบบใหม่มาเป็นชนิดเม็ด พกพาง่ายสะดวกขึ้น เปรี้ยวนำหวานน้อยอร่อย sugar free แล้วก็มีซิปล็อกพกพาสะดวกเก็บง่ายช่วยให้ชุ่มคอ เหมาะสำหรับคนที่ระคายคอและมีเสมหะเยอะ ต่อจากนี้ไปนะครับเราก็จะได้ดูกีฬากันสนุกขึ้น เพราะได้เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่รสมะขามป้อมมาช่วยไว้ คอพร้อมเสียงพุ่งเชียร์ได้ยาวๆครับ มาชุ่มคอรอเชียร์กันแบบพวกเรานะครับ หาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น
ครับ
ช่องทางนี้เนี่ยหาซื้อได้ง่ายสุดนะครับ และนอกจากนี้ยังมีจำหน่ายที่ ซี เจ Mini Big C และร้านขายยาทั่วประเทศ หรือติดตามรายละเอียดต่างๆ ได้ที่ช่องทาง Official ที่ใต้ Description คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ข้างล่างนะครับผม
วันนี้มี นี่ขอบคุณเม็ดอมสมุนไพรตาอาปาเช่ด้วยนะครับนี่
ครับ ครับผมเนี่ยอมเลยได้ชุ่มคอ
ใช่
เวลาพูดจะได้แบบว่ารู้สึกว่าโอ๊ยคอมันชุ่มชื่นจังเลยเหรอ
แต่สัมผัสแรกเข้าไปเนี่ยคือรู้เลยนะนอกจากแบบชุ่มคอแล้วอร่อยด้วยใครชอบรสชาติแบบนี้นะครับก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับ
อืมอร่อย ครับผม
มาที่ข่าวเปิดตัวเลยแล้วกันนะครับสำหรับมาคัสแรดฟอร์ด
อืม โอ้โห มาแล้วใส่หมวกมาด้วยนี่
ฮัล โหลฮัลโหล
เออ
มาแล้วนะครับแต่อันนี้เนี่ยน่าจะถ่ายกันไว้ตั้งแต่เมื่อวันก่อนละที่เรารายงานไปนะครับแต่ว่าจริงๆวันนี้เนี่ยก็มีภาพที่แรดฟอร์ดก็เดินทางมาเซ็นสัญญามาเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับเปิดตัวมาคัสแรดฟอร์ดย้ายมาร่วมทัพบาร์เซโลนาด้วยสัญญายืมตัวนะครับพ่วงออปชั่นซื้อขาดด้วยค่าตัวย้ำอีกทีหนึ่งสามสิบห้าล้านยูโรหรือ
ครับ อ่าฮะ
สามสิบจุดสาม ล้านปอนด์คุณโอเคไหมราคานี้
อยากได้สักสี่สิบมากกว่า แต่ถ้าบาร์เซโลนาซื้อจริงๆก็โอเค เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยมันมีสัญญาที่บาร์ซ่าจะไม่ซื้อก็ได้ แล้วก็ยอมเสียค่าปรับเหมือนกรณีเดียวกับเจดอนซานโชไง
เหมือนจะห้าล้านพอๆกันนะ
ใช่ มันก็เลยบอกเอออยากถ้าสามสิบห้าล้านแล้วเขาเขาโอเคก็โอเคได้
ตัดจบไปดีกว่านะครับแต่เอาจริงๆก็อยากให้เขาได้ดิบได้ดีนะ
ฮะ อืม
ก็ไปดูคลิปเปิดตัวเนี่ยเป็นถ่ายกับตัวของ
ตู้โทรศัพท์อืม
ตู้โทรศัพท์ซึ่งมันก็เป็นแบบแลนด์มาร์คเป็นเอกลักษณ์ของอังกฤษอยู่แล้วนะฮะแล้วก็มีการอ้างอิงถึงแกรี่ลินิเกอร์ด้วยนะครับเพราะว่าแรชฟอร์ดเนี่ยเป็นนักเตะอังกฤษคนแรกนะที่เซ็นสัญญากับบาร์เซโลนานับตั้งแต่แกรี่ลินิเกอร์นี่แหละพี่
ของอังกฤษ ใช่ อืม โอ้โหเลนิเกอร์ย้อนไปกี่ปีวะนะ
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหกแม่งกี่ปีวะนานสามสิบเก้าเหรอสามสิบเก้าก็สี่สิบได้กลมๆเออนะฮะ
สี่สิบ ก็สี่สิบปีเออกูว่ากูว่าถูกเออ ครับ
แล้วก็เจ้าตัวเนี่ยได้ทำการแบบฝึกซ้อมได้ลงซ้อมกับเพื่อนเนี่ยไปตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมานะฮะและคาดว่าจะมีชื่อไปเดินทางไป
อืม
pre-season ที่ญี่ปุ่นแต่เดี๋ยวมีอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันนะครับไปที่บทสัมภาษณ์ก่อนนะครับอ้อลืมบอกไปสรุปแล้วเนี่ยแรชฟอร์ดเปิดตัวเมื่อคืนเนี่ยเซ็นสัญญากันเสร็จปุ๊บก็มีชูเสื้อ
เออ ฮะ เออ
และเห็นเบอร์เลยนะครับสรุปเก่งกันผิดนะครับ
ตอนแรกเก่งว่าสิบเก้า
สิบเก้าสรุปนี่ถือกำเนิดใหม่เธียรี่อองรีอังกฤษ
ครับ นี่
เบอร์สิบสี่ฮะซึ่งเอาแบบความจำผมเร็วๆเนี่ยคูตินโญ่
ใช่ออง
เคยใส่
อองลีเคยใส่
อองรีเคยใส่แล้วก็นึกไม่ออกแล้วจริงๆตอนแรกนึกว่าจะเป็นโยฮันครัฟหรือเปล่าแต่ว่าโยฮันครัฟไม่เคยใส่เบอร์สิบสี่กับบาร์เซโลนามั้งประมาณนี้แต่เบอร์สิบสี่มันเป็น
อืมอืม
iconic ของครัฟเหมือนกัน
อ๋อเหรอครับ
แต่เอาเป็นว่าเอาแบบในช่วงหลังมานี้เนี่ยเอาที่ work work เลยก็เธียรี่อองรีนี่แหละ
อองลี work ที่สุดถ้าย้อนกลับไปอ่ะ
อองรี work ที่สุดนะครับก็
อืม
new อองรีถือกำเนิดแล้วตรงนี้
ให้มันเป็นตัวมันดีกว่า เอออย่าเป็น
<laughs>
new ใครเลยวะกดดันมาเปล่าแรชฟอร์ดเลย
ไม่แล้วมึงยี่ยี่หกยี่เจ็ดแล้วอะ
เป็นนั่นไม่มาเป็น new เขาเวลานี้ช้าไป
เป็น new ใครไม่ได้แล้วนะฮะก็ไปดูบทสัมภาษณ์กันนะครับแรชฟอร์ดถือว่าพูดได้ดีมากในหลายๆประเด็นเลยนะเขาพูดถึงสโมสรใหม่ก่อนนะครับเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยคือสโมสรที่ทำให้ความฝันของผู้คนของนักเตะนะเป็นจริงเพราะว่าพวกเขาสามารถคว้าถ้วยรางวัลใหญ่ได้เสมอแนวทางของสโมสรเนี่ยมีความหมายกับผมมากๆผมรู้สึกเหมือนอยู่บ้านที่นี่เป็นเหมือนครอบครัวมึงเคยอยู่สเปนเหรอ
เออ ครับ ฮะ ไม่ไม่คุ้นนะไม่คุ้นว่า
อาจจะมี อาจจะมีแบบเชื้อสายหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แฟนเขาเป็นคนสเปนเออ
อ๋อเอออาจจะเป็นได้นะ
เราก็เป็นได้
แล้วก็เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับนักเตะที่ต้องการแสดงศักยภาพตัวเอง
ครับโอ้โห
นั่นแน่
รายกาจ
อีกปัจจัยหนึ่งนะครับก็คือบทสนทนาที่เขาได้คุยกับฮันซี่ฟลิกเนี่ยเป็นไปในทางบวกมาก
เออ ฮะ
แล้วก็สิ่งที่เขาทำเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยหมายถึงฮันซี่ฟลิกนะครับมันยอดเยี่ยมมากๆกับการพาทีมแบบพวก
อืม
teenage พาทีมวัยรุ่นพวกพลังหนุ่มอะไปแบบประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็กลับมาเริ่ม
ครับทีมเด็ก ฮะ
pre-season เนี่ยด้วยความกระหายแบบเดิม
เออ
มันบอกผมทุกอย่างที่ผมคิดไว้เกี่ยวกับสโมสรนี้เลยแล้วก็เป็นทุกอย่างที่เขาคาดหวังเอาไว้
ครับโอ้
ถึงความแบบกระหายความกระตือรือร้นไงอารมณ์ประมาณว่าฮันซี่ฟลิกเนี่ยทำบาร์ซ่าฤดูกาลก่อนอะ
เออเออ เออ
ดีมากๆแล้วนะ
ดีจัด
แต่เอาจริงมันก็ยังดีไม่สุดถูกไหมมันยังขาดแบบถ้วยนึงแต่มันดีแล้วแต่มันต้องดีไปกว่านี้อีกซึ่งมันก็ทำให้แบบแรชฟอร์ดเนี่ยกระตือรือร้นที่อยากจะมาบาร์เซโลนามากๆนะครับแล้วก็มีนักข่าวเนี่ยถามถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับแมนยูไนเต็ดด้วยนะครับแรชฟอร์ดเนี่ยบอกว่าสถานการณ์กับยูไนเต็ดตอนนี้เนี่ยสโมสรอยู่ในช่วงที่มันเปลี่ยนผ่าน
อืม ใช่ใช่ ครับ เออ อืม
แล้วก็เป็นแบบนี้มาระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าเขาอะไม่มีอะไร ไม่ดีเลยที่จะพูดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะว่าสโมสรนี้เนี่ยเป็นส่วนสำคัญไม่ใช่แค่อาชีพแต่รวมถึงชีวิตของผมด้วยเออ
ก็อยู่กับแมนยูมาตั้งแต่กี่ขวบอ่ะ
ตั้งแต่เด็กอะเนาะก็บอกว่าผมรู้สึกขอบคุณสำหรับโอกาสที่ได้เล่นให้กับสโมสรนี้นะครับหมายถึงแมนยูนะแล้วก็ฟุตบอลเนี่ยเหมือนชีวิตที่บางครั้งเนี่ยทุกอย่างมันก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดแต่นี่คือก้าวต่อไปของผมหมายถึงบาร์เซโลนาบทใหม่ในชีวิตแล้วก็จะมุ่งมั่นเต็มที่ที่จะพัฒนาตัวเองและช่วยทีมคว้าแชมป์นี่คือสิ่งที่ผมโฟกัสตอนนี้ไม่มีอะไรที่จะพูดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปมากกว่าขอให้พวกเขาโชคดีและหวังว่าพวกเขาจะประสบความสำเร็จในอนาคต
อืม ฮะ ครับ เขาอะเคยบอกแล้วว่าถ้าวันหนึ่งเขาย้ายแบบจากยูไนเต็ดไปอ่ะเขาคงจะพูดแต่สิ่งที่ดีเอออะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่พูดถึงปัญหาภายในไม่เหมือนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเอออยากให้ไปได้ดีอะไรอยากให้ไปเก่ง
อืม อ่า ใช่เพราะว่าเอาจริงการให้สัมภาษณ์นี้ก็ถือว่ามันตอบได้ดีมากนะพูดถึงทีมใหม่พูดถึงความกระหายพูดถึงว่าทำไมเขาถึงอยากมานักอะไรอย่างเงี้ย
ๆครับ ใช่ใช่ อืม
แล้วก็พูดถึงสโมสรเก่าได้ดีด้วยแล้วก็อวยพรให้สโมสรโชคดีนะครับแต่ที่เกริ่นไว้เมื่อกี้นะครับคือที่ในรายงานเนี่ยบอกว่าแรชฟอร์ดเนี่ยพร้อมมากเพราะว่าซ้อมแล้วแล้วก็แบบมาเปิดตัวมาเซ็นสัญญาอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวเตรียมจะบินมาที่ญี่ปุ่นแต่มีข่าวล่าสุดนะครับซึ่งจริงสโมสรเนี่ยโพสต์
ครับ ครับ อืม อ่าฮะ
official เองเลยนะว่ายกเลิกเกม
ฮะ
pre-season กับวิสเซลโกเบที่ญี่ปุ่นแล้วเรียบร้อยนะครับเนื่องจากผู้จัดเนี่ยได้ละเมิดสัญญาบางอย่างอย่างร้ายแรงนะตอนแรกดูมาเป็นข่าวสเปนแต่ผมไม่แปลเป็นภาษาอังกฤษมานะครับเขาบอกว่าบาร์เซโลนาเนี่ยขอประกาศว่าจะต้องยกเลิกเกมในวันอาทิตย์นี้กับวิเซลโกเบที่ญี่ปุ่นนะครับด้วยการละเมิดข้อตกลงบางอย่างอย่างร้ายแรงของผู้จัดแล้วเขาก็กำลังพิจารณาอยู่ว่าทางฝั่งของเกาหลีใต้เนี่ยเดี๋ยวจะต้องมีคือมาเอเชียทัวร์พี่มันมีแมตช์ที่ญี่ปุ่นหนึ่งแล้วก็เกาหลีน่าจะอีกสองนะครับซึ่งเกาหลีเนี่ยจะเป็นวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเนี่ยจะเจอกับ
ครับ ฮะ ครับ เออเออ อืม ญี่ปุ่น มาเกาหลี ครับ
เอฟ ซี โซแล้วก็สี่สิงหาเจอกับแดกู เอฟ ซี นะครับแต่ว่าก็ยังอยู่ในช่วงพิจารณาอยู่ด้วยนะว่าเขาทำตามเงื่อนไขอะไรในสิ่งที่บาร์ซ่าซีเรียสได้เหมือนกันหรือเปล่าถ้าไม่ได้เนี่ยก็อาจจะต้อง
เออเออ ยกเหมือนกัน
ยกเหมือนกันหรือเปล่านะครับแต่ถ้าทุกอย่างดำเนินไปปกติ
อ๋อ ครับ
ไปได้ก็เดี๋ยวเขาก็จะบินมาที่เกาหลีใต้แทนในในในวันถัดๆไปอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้นะณสถานการณ์ตรงนี้
อ๋อเหรอ เออ ครับ
ญี่ปุ่น cancel ซึ่งตรงนี้นะครับไปดูกระแสมาเนี่ยที่ญี่ปุ่นถือว่า
อืม
ดราม่า
เออ
อย่างรุนแรงนะครับเอาจริงๆเนี่ยผมเห็นแฟนบาร์ซ่าหรือว่าพี่ๆในในไทยหลายคนอ่ะก็บินไปแล้วนะ
ใช่เขาไปรอดูแล้วอ่ะ
ไปรอดูแล้วนะครับ
ตั๋วเต๋อซื้อไปแล้วค่าเครื่องบินซื้อไปแล้วทำไงอ่ะ
ใช่ใช่ไหม
เออ
แต่ประกาศเพิ่งมาเมื่อแบบเช้ามืดกลางคืนนี้ที่ผ่านมาเออ
เอาเหรอไม่ใช่บางคนไม่ตื่นเลยนะ
ใช่
ตื่นมารู้นี่ช็อกนะ
หรือแฟนญี่ปุ่นตรงนี้งงว่าแล้วยังไงอ่ะ
เออเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
แล้วในนี้มันไม่ได้มีระบุคือมันมีแค่วรรคนี้เลยนะเว้ยพี่ในเว็บอ่ะมีแค่นี้ผมดูแล้วอ่ะมันมี
แค่นี้เลย
detail เพิ่มมันไม่มี
คือตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าญี่ปุ่นทางผู้จัดญี่ปุ่นละเมิดสัญญาอะไรบาร์เซโลนา
อะไรใช่ถึงซีเรียสถึงขั้นยกเลิกได้แบบแก้ไขไม่ได้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อเหรอ เออเออว่ะ
แล้วการที่มันไม่มี detail แค่บอกจุดเนี้ย มันค่อนข้างแบบแฟนที่ซื้อไปหรือว่าแฟนที่คาดหวังอ่ะ
อืม
อ่ะผมว่าแฟนญี่ปุ่นอ่ะร้อนประมาณนึงอยู่แล้วแต่คนแบบไทยจีนต่างชาติที่อยู่แบบ
ต่างชาติที่ บินไปดูอ่ะ
บินไปดูอ่ะ
ร้อนกูบอกเลยใช่
ร้อนกว่านี้อีกนะเพราะว่าแบบโรงแรมตั๋วเครื่องบินมันซื้อไปหมดแล้วอ่ะบางคนยังไม่บินแต่ก็อาจจะซื้อไปหมดแล้ว
ใช่ แล้วถ้ามัน refund ไม่ได้คืนไม่ได้อ้าวทำยังไงอ่ะทีนี้
คือผมว่าค่าตั๋วเขาคงคืนแต่ตั๋วเครื่องบินที่พักอะไรต่างๆมันไม่มันเขาไม่เกี่ยวนี่อะไรอย่างนี้นะครับก็ต้องรอดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะผมว่าน่าจะต้องมี
ที่พัก ครับ
detail ตามมาภายหลังเพราะอย่างเงี้ยแฟนบอลคาใจกันแย่เลย
ใช่เพราะว่าบาร์เซโลนามาญี่ปุ่นอ่ะมาเตะกับโกเบเขาอยากอยากให้มีซึบาสะอยู่ในทีมไงแต่ญี่ปุ่นบอกว่าผมทำไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ย
อื ม เขาบอกเป็นฮิโยงะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบที่บาซ่าบอกไม่เอาไม่เอาฮิโยงะเลยใช่
ใช่ ไม่เอาไม่เอาผมอย่างน้อยก็มีวาคาบายชิก็ยังได้ก็ยังดี
อืมอืมอืมโคตรเก่าอ่ะซึบาสะย้ายไปอยู่แบบย้ายไปอยู่บาร์เซโลนาตั้งแต่ยุคริวัลโดอ่ะ
<laughs> ไม่อยู่ บาร์เซโลนา ใช่ใช่
ตอนนี้ริวัลโดแก่แล้วอ่ะ
<laughs> สองง่องมาแล้วริวาโด
เออนะฮะก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงหรือรอติดตามกันเพิ่มเติมก็ได้ว่าแล้วไอ้เกาหลีใต้เนี่ยสรุปจะมาไหมนะครับหรือถ้าไม่มาเนี่ยเท่ากับว่าแมตช์
<laughs> ใช่
pre-season มันหายไป สองสาม แมตช์อย่างนี้เลยอ่ะ
เออแล้วเขาจะทำยังไงอ่ะผมว่า
แล้วจะอุ่นเครื่องยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวรอดูแล้วกันผมว่ารอดูเหตุผลทางญี่ปุ่นก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เออนะฮะแต่มันน่าแปลกตรงที่ปกติแล้วญี่ปุ่นเขาจะมีความเคร่ง
ครับ ใช่เขาจะมีความเป๊ะอยู่อ่ะ
มีความเข้มงวดมากมีความเป๊ะอยู่มันก็เลยทำให้เรายิ่งรู้สึกสงสัยเข้าไปใหญ่นะพี่ว่าแบบอะไรวะมันเกิดอะไรขึ้นวะนะฮะก็
มันเกิดอะไรขึ้นใช่เนี่ยต้องรอดูต้องรอดู
รอติดตามกันได้นะครับข่าวถัดมาครับอีกหนึ่งดีลที่
ครับ
Official
เออ
เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับฮูโก้เอกิติเก้
ครับ
กองหน้าคนใหม่ของลิเวอร์พูลนะครับบอกเลยว่าอยู่ดีก็โพสต์รูป
งานไวจัด
ก็เรียบร้อยนะครับชูเสื้อเซ็นสัญญาอะไรกันแล้วนะฮะก็ค่าตัวเบื้องต้นเนี่ยหกสิบเก้าล้านปอนด์บวกออปชั่นนะครับอีกสิบล้านถูกไหม
อืม สิบล้าน
อีกสิบล้านนะครับแต่ว่าแพ็กเกจรวมเนี่ยก็คือประมาณเก้าสิบเอ็ดมันก็ยังไม่ชัวร์บางคนยังบอกว่ามันเหมือนเก้าสิบห้าล้านยูโร
ตัวเลขมันยังไม่นิ่ง ใช่ใช่
อยู่ดี
อืมตัวเลขมันยังไม่นิ่งอ่ะต้องรออีกสักพักหนึ่งก่อนผมว่า
แต่เอาเป็นว่าแฟนผมบอกเท่าไหร่ก็เท่าไหร่ก็ได้พี่รวยไง
เท่าไหร่ก็ได้ไม่เป็นไรอยู่อยู่อยู่ละแวกนี้แหละเก้าสิบเก้าสิบห้า
คือพี่รวยอยู่แล้ว
พี่รวยพี่ป่าแล้ว
พี่พร้อมจ่ายแล้วไงเป็นสัญญายาวหกปีนะครับแล้วก็เดี๋ยวเตรียมจะเดินทางไป
ครับ อืม
pre-season ที่เอเชียกับทีมในสัปดาห์นี้เลยและนั่นคือสาเหตุที่รูปอ่ะมันมาไวแล้วก็อาจจะไม่ได้มีซีนแบบนั่ง
ครับ อ่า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 เก้าอี้แดงเออ
ไอ้แบบที่เขาชอบทำกันอะเก้าอี้แดงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่ได้มีเพราะว่าต้องรีบเอามาก่อนเอามาก่อน
นี่ งานไวงานไว
งานไวเพราะ กูไม่สนละเรื่องความสวยงามอะ
<laughs> ไม่ต้องลงไปสนแล้วรอแต่งรูปไม่ไหว
มาแบบมึงมาก่อนมึงถ่ายลงเพื่อให้ลงโซเชียลก่อน
<laughs> ครับ ใช่โปรโมทก่อนเลย
เพราะเขาบอกว่าทีมกราฟิกหรือว่าทีมข่าวอะทีมโซเชียลมีเดียของลิเวอร์พูลอะเขามักจะบินตามมาด้วยแบบเวลามา
อ่าอ่า
pre-season มาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมาทำข่าวด้วย
ใช่ ก็เลยแบบทีมหลักหรือว่าแบบอะไรที่จัดเซตจัดอะไรไม่อยู่เอาแบบรูปไว้ลงไว้ก่อน
อ่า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  โอเคโอเค
แล้วเดี๋ยวเอกิติเก้บินมาแล้วเดี๋ยว
เผื่อจะถ่ายจาก iPhone
เป็นได้นะ
ไปได้
ดูจากน้อยมีภาพเหมือนกัน
iPhone สิบห้า iPhone สิบหก
เออ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่เปิดตัวแล้วเรียบร้อยนะครับก็จริงๆมีสถิติด้วยนะครับว่าตัวของเอกิติเก้เนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่มีส่วนร่วมกับประตูเนี่ยเยอะที่สุดในห้าลีกใหญ่ของยุโรปถ้านับแค่นักเตะที่มีอายุต่ำกว่าหรือเทียบเท่า
กดเลย อืม
ยี่สิบสาม ปี
อ๋อ
ยู ยี่สิบสาม
อยู่ยี่สิบสามเนี่ยเขา
ยูยี่สิบสาม
ดีสุดละ
ใช่ครับในห้าลีกใหญ่ของยุโรปนะก็ซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยถ้าอันดับหนึ่งเลยนะพี่เป็นไมเคิลโอดิเซ่ยิงสิบสองแอสซิสต์สิบห้า
ครับ โอ้โหกับบาเยิร์นดีจัด
เท่ากับว่ายี่สิบเจ็ดประตู
ใช่
นะครับเมสันกรีนวูดยี่สิบหก
กรีนวูดที่อยู่กับอ่ามาร์เซย
มาร์เซย นะครับยิงยี่สิบเอ็ดแอสซิสต์ห้าโอ้โหจำนวนประตูเนี่ย
ครับ เออเออเออ โหดโหดจริง
โหดมากนะครับจริงๆแฟนผีก็ยังคิดถึงเขาอยู่
ฮะ ใช่ใช่ได้คิดคิดถึงแหละมันกลับมาไม่ได้แล้วใช่ใช่
ใช่ นะครับอันดับสามเนี่ยเป็นแบรดลีย์บาโกล่านะครับยิงสิบสี่แอสซิสต์สิบก็คือยี่สิบสี่ส่วนเอกิดิเก้เนี่ยก็คือยิงสิบห้าแอสซิสต์แปดก็คือ
โอ้โห ครับ
ยี่สิบสามเท่ากับโคพาเมอร์นะที่ยิงสิบห้าแอสซิสต์แปดเท่ากันก็ถือว่าเป็นสถิติของนักเตะ
เออเออ
ยู ยี่สิบสามแล้วกันที่ดีมากๆเลยนะครับและอาจจะเป็นแบบสาเหตุนั่นแหละที่ทำให้เอกิดิเก้เนี่ยลิเวอร์พูลอยากได้มากๆนะครับมีบทวิเคราะห์เพิ่มเติมด้วยนะครับของ
อืม ฮะ เออ
บี บี ซี แล้วก็มีสถิติของ Opta มาด้วยนะอย่างที่บอกไปนะครับคือเจ้าตัวอยู่อันดับที่สี่เนาะของนักเตะที่อายุต่ำกว่ายี่สิบสามปีที่มีส่วนร่วมกับประตูเนี่ยมากที่สุดนะครับแล้วเอกิติเก้เนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งระบบกองหน้าตัวเดียวหรือบางครั้งเล่นหน้าคู่เนี่ย
อืม เออก็ทำได้
ก็ทำได้นะครับซึ่งเหมือนให้ความหวังเพราะยังมีข่าวกับอีซักอยู่
ใช่ เออ
แต่ก็มีข่าวเหมือนกันว่าดาร์วินนูนเยสเนี่ยอยากจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปนั่นอาจจะทำให้ดีลของอีซักมันอาจจะเลือนลางไปละ
เอ้ย อาจจะยกเลิกไปอะไรอย่างเงี้ยนูนเยสก็ต่อได้เพราะแฟนลิเวอร์พูลก็รักอยู่แล้ว
ยกเลิกไป ใช่
แล้วก็ได้อีกิติเก้มาแล้วผมว่าก็น่าจะพอนะ
นี่ไงหน้าคู่
ใช่
นูนเยสเอกิติเก้
เออก็น่าสนใจสล็อตเขาจะได้แบบมีตัวเลือกในการปรับแผนได้
แต่แบบนี้ แต่แบบนี้แปลว่าเอกิติเก้ก็อาจจะไม่เบอร์เก้าละถูกปะ
เออก็อาจจะต้องไปเบอร์อื่นใช่ใช่ใช่เบอร์สิบเอ็ดไป
เพราะนูนอยู่อาจจะเป็นเบอร์อื่นก็ได้นะครับ เบอร์สิบเอ็ดเบอร์ตำนานนะยังอยู่นี่
<laughs> อ๋อ ยังอยู่
ยังอยู่คนนั้นนะ แล้วก็เอกิติเก้เนี่ยเป็นนักเตะที่เล่นได้หลากหลายนะครับไม่ใช่กองหน้าที่ยืนรอแค่ในกรอบเขตโทษเท่านั้นแม้ว่าแบบอาจจะไม่ใช่ตัวเร็วมากแต่จริงๆผมว่าเอกิติเก้ก็
<laughs> ครับ อืม เร็ว
เร็วเร็วมากนะครับแล้วก็สามารถเคลื่อนที่เลี้ยงบอลพาบอลขึ้นหน้าได้ดีนะครับก็น่าจะเป็นคนที่มีความเข้าใจในแท็กติกของโค้ชได้ดีเหมือนกันผมว่าเล่นกับอาร์เนสล็อตเนี่ย
ครับ อืม เล่นได้
เล่นได้ดีแน่นอนนะครับแต่เดี๋ยวก็ยังต้องจับตาดูกันต่อไปว่าอีซักเนี่ยสรุปยังไง
อืม ใช่ว่าจะย้ายไม่ย้ายเพราะจริงอีซัคเขาก็ไม่ได้ปิดโอกาสที่เขาจะย้ายทีมอ่ะ
เอาจริง
ตัวเขาอ่ะ
เออเนาะ
เออตัวเขาเหมือนก็มีข่าวว่าเขาก็ไม่ได้ปิดโอกาสนะเออใช่ก็คือถ้ามีทีมไหนที่ยื่นมาแล้วมันเขาสามารถที่จะคุยกับนิวคาสเซิลได้แล้วก็นิวคาสเซิลก็โอเคเขาก็โอเค
ใช่ ครับ
ทีมที่ยื่นมาในราคาที่มันอาจจะสูงมากเนี่ยโอเคที่จะยื่นเขาก็อาจจะไปก็ได้
อืม อืม
ใช่ใช่
แมนยูเราพอเอี่ยวอย่างนี้ได้ไหม
แมนยูเราถ้าขายนักเตะไม่ออกไม่น่าซื้อใครได้แล้วตอนเนี้ย <laughs> ใช่ใช่ใช่
<laughs> เออเผื่อลิเวอร์พูลได้เอกิติเก้ไปแล้วไง
เออ
แล้วแมนยูโอ้โหนั่งทำบทวิเคราะห์นะแจ็คสันอย่างเงี้ยเออ
โอ้ย โอ้แจ็คสันกับใครนะ
เซตโก
เซต้โก้สองคน
วัตกินอะไรอย่างเงี้ย
เออเออสามคน
มาเตต้าเป็นอีซักเนี่ยจบเลย
จบเลยงานไวงานจบ
ใช่หมายถึงบัญชีอะ
บัญชีน่าจะแดงแพรบเลยอะ
บัญชีอะแดงแป๊ดเลยอะ
แกงพะแนงอะต้องใช้คำนี้เลย
กลัวโดนปรับตกชั้นเลยอะ
ก็ขอผ่อนห้าปีเต็มอะงานเนี้ยบอกเลย
<laughs> เออไปขอยื่นแบบหารสิบได้ไหมในบัญชีอะ
<laughs> ใช่
เออนะฮะข่าวถัดมานะครับก็เป็นอีกหนึ่ง
ครับ
official เหมือนกันนะครับสำหรับกองหน้าอีแวนเฟอร์กูสัน
ฮะโอ้
ที่ย้ายไปโรม่านะครับสรุปคือย้ายด้วยสัญญายืมตัวนะครับแต่ว่ายังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมแต่อย่างใด
อ่า
เฟอร์กูสันเนี่ยก็อายุ ยี่สิบ ปีเองนะครับเคยถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีของ พี เอฟ เอ
อืม
หลังจากจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม นะ
ครับ
ซึ่งก็คือช่วงที่นั่นแหละฟอร์มดีแล้วก็ร้อยล้านปอนด์ไป
ผมดี ใช่
นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยก็ย้ายไปยืมตัวกับโรม่าแล้วนะครับจริงๆเนี่ยจุดหลักๆเลยก็คือมีอาการบาดเจ็บเนี่ยเล่นงานอย่างหนักแล้วก็ความไม่ต่อเนื่องของเขาอะ
อืม อืมอืม
มันเหมือนแบบคนมันกำลังพุ่งมาแต่มันโดนตัดเสร็จปุ๊บกลับมาแป๊บหนึ่งโดนตัดอีก
ใช่ ตัดจบไปตัดเจ็บไปอีก
ปล่อยยืมตัวก็เจ็บอะไรอีกไม่พร้อมอีกนะครับทำให้เนี่ยแหละในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับถูกปล่อยยืมไปเวสต์แฮมเนี่ยแล้วก็ได้ลงเล่นแค่แปดนัดแล้วก็ตัวจริงนัดเดียวยิงไม่ได้เลยก็มีบทสัมภาษณ์จากโค้ชของไบรตันด้วยนะครับเขาบอกว่าอีวานเนี่ยเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากตลอดฤดูกาลครึ่งที่ผ่านมาฤดูกาลครึ่งเลยนะ
อืม ก็เออตีไปเกือบสองปีปีครึ่งอ่ะ
อ่าแต่ปีครึ่งสองปีอ่ะมันถูกรบกวนด้วยอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะแต่ว่าเขาเนี่ยต้องการการลงเล่นสม่ำเสมอนี่คือโอกาสที่น่าตื่นเต้นละกันในลีกที่แข็งแกร่งแล้วก็พร้อมความเป็นไปได้ที่ได้เล่นในฟุตบอลยุโรปตามตัวของโรม่านะก็คือมองว่าเฟอร์กูสันเนี่ยย้ายไปโรม่าก็อาจจะดีกว่าเพราะว่าอาจจะมีพื้นที่ได้เล่นอาจจะแบบได้รับโอกาสมากกว่าแต่ก็ต้องดูกันต่อไปว่าถ้าอาการบาดเจ็บมันกลับมาอีกเนี่ย
ครับ ครับ เออเออเออ ใช่ทำยังไง
มันจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เอาจริงควรเคลียร์เรื่องนี้ให้จบก่อนคือถ้าพักได้ก็พักไปก่อนเพราะว่าเฟอร์กูสันก็อายุไม่เยอะ
เนาะ ไม่เยอะ
ใช่อ่ะคุณเบรกไปเลยปีนึงไปรักษาหรือแบบถ้ามันจะหายไปมันก็ต้องหายไปอ่ะนึกออกปะ
เนาะ
แล้วเอาให้มันจบแล้วค่อยกลับมาอะไรอย่างเงี้ยผมว่าโอกาส
เพราะดาวรุ่งอ่ะถ้ามันปล่อยฝืนอย่างเงี้ยบางทีมันแย่นะพี่
มันจะยาวตอนนี้เขายังเด็กอยู่ผมว่ายี่สิบต้นๆมันน่าจะรักษาได้อยู่นะ
ใช่ป่ะยี่สิบอ่ะมันมันน่าจะฟื้นฟูไว้เอายกตัวอย่างง่ายๆเลยนะพี่ฟอร์เรนเวียสตอนอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นเนี่ย
อืม ครับ เออ
มันจะมีช่วงพุ่งขึ้นมาเลย
ใช่ดีดปึ๊ด
เป็นแบบ wonderkid เลยสุดๆเลยตัวนี้คือแบบ
เก่งมากอะไรอย่างเงี้ย
มึงคือแบบ little ไกเซอร์คนถัดไปของวงการฟุตบอลเยอรมันแต่เจอการบาดเจ็บอย่างหนักแต่ว่านั้นก็คือหายไปเลยหายไปเลยจนเราคิดว่าโหดับหรือเปล่าฟอร์เรนเวียสอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ ฮะ
แต่สุดท้ายก็กลับมาคือพอหายไปรักษาอย่างจริงจังจนมันหายดีอ่ะ
อืม ครับ
แล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งได้เล่นแบบเต็มๆแล้วต่อเนื่องเนี่ย
เออเออ
ก็กลับมาสู่จุดนี้แล้วก็เป็นค่าตัวสถิติของกองอังกฤษได้เพราะฉะนั้นเอแวนเฟอร์กูสันเนี่ยผมพอมันมันมาฝืนทีละจึกทีละจึกทีละจึกกับมันเหมือนย้ำไปนะพี่เนาะ
ใช่ใช่ มันไม่คุ้ม
มันไม่คุ้มเนาะก็ต้องรอดูนะครับว่าย้ายไปโรม่าเนี่ยจะจุติร่างกลับมาได้หรือเปล่าเพราะจริงๆก็ยืมตัวเองเกิดฟอร์มดีขึ้นมาเนี่ยไบรตันเอากลับมาเผลอๆก็
อืม ใช่ใช่ มัน ขายได้อีก
ขายได้อีก
ร้อยล้านอีกซะบ่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เป็นไปได้นะเว้ย
มันจะมีใครซื้อ
มีทีมแดงๆทีมนึงอ่ะพร้อมจะจ้องร้อยล้านอยู่เหมือนกัน
<laughs> เอ๊ะตัวนี้เราเคยเล็งไหมนะ
เคย เราไม่ได้ฮอยลุนเนี่ย
<laughs> พูดถึงแมนยูเนี่ยก็ มีแบบข่าวซื้อขายมันอาจจะได้ตัวนี้เป็นตำนานสโมสร
เฮ้ย
เอี่ยวๆนะฮะมีข่าวว่าอิปสวิชครับบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวแอชลีย์ยัง
ครับ จันยังเหรอ
จานยังนะครับตอนนี้เนี่ยอายุสี่สิบแล้ว
โอ้ เฮ้ยจันยังมึงจะใช้โมเดลกับเดโฟไม่ได้นะ
คือไปเรื่อยอะ
คือเล่นไปเรื่อยเลยอ่ะ
เออ
เชอร์เมนเดโฟอ่ะเล่นไปเรื่อยเลย
ไงก็ได้ขออยู่อังกฤษไงมานั่งรถไฟไปมามันก็ไม่ไม่ได้ไกลมากนี่
ใช่ ไม่ติดใช่ไหมขออยู่อังกฤษพอ
ไม่ติด อยู่ได้หมดสบายๆนะฮะก็เนี่ยแหละเซ็นสัญญากันหนึ่งปีนะพี่หลังจากที่เพิ่งปล่อยอ่าถูกเอเวอร์ตันปล่อยตัวไปก็น่าจะหมดสัญญาตอนนี้เนี่ยลงเล่นในระดับสโมสรไปแล้วเจ็ดร้อยห้าสิบนัดนะนับตั้งแต่ที่ประเดิมสนามกับวัตฟอร์ดในปี
เออเออ จันยังกู ฮะ
สองพันสาม นะครับแล้วก็ติดทีมชาติอังกฤษสามสิบเก้านัดจานยังยังอยู่
อืม ฮะ จันยังยังอยู่
อีกหนึ่งข่าวนะครับเป็นข่าวที่
ฮะ
Here we go แล้วเหมือนกันนะครับอยู่ดีๆโผล่ขึ้นมาเลย
เออ ฮะ
สำหรับตาหมีนะครับแอตเลติโกมาดริดช่วงนี้ข่าวเยอะมากๆเซ็นสัญญาคว้าตัวเดวิดฮังโก้นะ
ครับโอ้
กองหลังจากเฟยนอร์ด
ฮะ
หรือว่าเฟยนูร์ดนั่นเองด้วยค่าตัวสามสิบล้านยูโรบวก
เฟยโนด
add-on อะไรต่างๆนะครับ
ครับ
ซึ่งตอนแรกเนี่ยตัวของเดวิดฮังโก้นะมีข่าวแบบว่าจะไปอัลนาเซอร์แล้ว
เออ เหรอโอ้
แต่สุดท้ายอัลนาเซอร์ล่ม
อ้าว
ดีลล่ม
เหรอ
เหมือนอัลนาเซอร์เนี่ยมีข่าวกับนักเตะตัวสองตัวเลยอะแต่ล่มหมดเลย
ครับ ไม่มีใครไปเลย
ไม่มีใครไปเลยไม่รู้ว่าอะไรยังไงนะครับแต่สุดท้ายตัวนี้ตาหมีมองว่าของดี
ของดีผมเก็บไว้แล้วกันเฮีย
เล่นกองลงกองหลังอะไรได้นะครับตรงนี้ก็เรียบร้อยนะครับปาดเข้ามาแล้วก็มาคว้าตัวตรงนี้ไปเลย
ครับผมโอ้โหเยี่ยม
ข่าวถัดมานะครับเป็นเชลซีฮะช่วงนี้บอกเลยเชลซีก็มีมาเรื่อยๆ
มา เรื่อยๆเรื่อยๆโอ้โหเขาเสริมไม่พักอยู่แล้วเชลซีอ่ะ
เออกลายเป็นว่าเหมือนเงียบไปอยู่ช่วงนึง
ครับ
หลังจากได้แชมป์สโมสรโลกไปเพิ่งคิดได้เฮ้ยกูแม่งรวยจัดเลยนี่หว่าเอาจริงๆตอนนี้
ใช้เงิน ใช้เงินดีกว่าวะเออ
ใช้เงินดีกว่าวะ
บัญชีก็ยังเขียวอยู่เออ
โอ้โหเขียวแบบเขียวเขียวอือเลย
เขียวหือ
เขียวอือเลยนะครับมีรายงานจากโรมาโน่นะครับว่าตอนนี้เนี่ยเชลซีบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับจอเรลฮาโตกองหลังของอาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับตัวนี้เนี่ยอายุแค่สิบเก้าปี
ครับ อืม ครับโอ้ เออเออเออ
เล่นแบ็กซ้ายได้เซนเตอร์ซ้ายได้นะครับถือว่าเป็น wonderkid ที่น่าจับตามองมากแล้วตัวของฮาโต้เองเนี่ยก็เหมือนจะแจ้งกับทางอาแจกแล้วว่าอยากย้ายนะครับเบื้องต้นเนี่ยเหมือนค่าตัวจะอยู่ที่สี่สิบล้านยูโรนะครับซึ่งตรงนี้แหละเดี๋ยวรอจับตามองได้เลยเช่นเดียวกับข่าวของชาบี้ซิมมอนส์เนี่ยตอนนี้ก็กลายเป็นเชลซีเหมือนกัน
เออ ฮะ เอ้าพลิกไปพลิกมา
ที่นำหน้าอยู่ในดีลนี้
ตอนแรกเมื่อวานเรารายงานว่าอาร์เซนอลดู
อาร์เซนอลมาสนใจ
ดูเหนือกว่านิดนึงอะไรอย่างงี้
ใช่เป็นบาเยิร์นเนี่ยจางไปตอนแรกและอาร์เซนอลกับเชลซีมาตรงนี้ตอนนี้เชลซีขึ้นมาแล้วแซงมาแล้วแล้วก็พยายามจะแบบปิดให้ได้เหมือนกันอีกข่าวหนึ่งครับเป็นคีเลียนเอ็มบัปเป้
เออ จะ อืม
ไม่ได้ย้ายไปไหนแต่เปลี่ยนเบอร์เสื้อ
อ้าว เอาเหรอ
อ่า
เฮ้ยกลับจะบอกว่าใส่เบอร์เจ็ดเหรอ
ไม่ใช่เบอร์เจ็ดมันไม่ว่างเบอร์เจ็ดมันของวินนี้
มันมันสัมสัมปทานเขาจองอยู่แล้ว
จองแล้วแล้วก็ไม่น่าย้ายง่ายๆนะครับแต่มีหนึ่งเบอร์ที่มันว่างพอดีนะครับเรอัลมาดริดครับเปิดตัวหมายเลขสิบคนใหม่นะครับคีเลียนเอ็มบัปเป้แทนที่ของลูก้าโมดริชไปเลยตอนแรกเนี่ยเป็นโรมาโน่รายงานนะครับแต่เอ็มบัปเป้ก็โพสต์ทวิตเตอร์อย่างเงี้ย
เออ ครับ ครับโอ้ สิบเลขสิบอย่างเดียวสั้นๆ
สิบ อืม
เออ
ให้รู้ให้รู้
กูสงสัยแต่คนโพสต์แล้วเออโพสต์ทำไมวะ
สิบอืม
โอเคโอเค
ก็ไปสกรีนกันได้
ครับ
สำหรับเอ็มบัปเป้นะครับเบอร์สิบมีเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นบราซิลนะตรงนี้
เออ
ผมบอกเลยว่านี่คือตำนานที่ยังมีลมหายใจของฟาบริซิโอโรมานวย
ครับโรมาโน่
อาโรมานวยเลยอันนี้
พี่ต้น พี่ต้น
ตัวรักเขา
พี่ต้นตัวเทพ
เอเมอร์สันโรแยล
ครับเออ
ตัวนี้มีย้ายไปมิลานอยู่ช่วงหนึ่งใช่ไหมตอนแรกเนี่ย
ใช่ใช่
here we go แล้วด้วยนะพี่เอเมอร์สันโรแยลย้ายไปเบซิกตัสด้วยสัญญายืมตัวนะครับพ่วงออปชั่นซื้อเนี่ยอีกสิบล้านเท่านั้นนะครับแล้วก็เตรียมจะบินไปตุรกีเพื่อไปตรวจร่างกายไปเปิดตัวอะไรต่างๆนะครับเขาบอกว่าตัวข้อตกลงส่วนตัวเนี่ยบรรลุข้อตกลงเรียบร้อยแล้วนะกับทาง
ครับ ฮะ
เอ ซี มิลานนะครับแต่ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับมีการ
อืม อ่าฮะ
hijack กันเกิดขึ้นเอเมอร์สันโรแยลผมบอกแล้วครับตัวเนี้ย
เฮ้ย ของดี
คาฟูสองพันยี่สิบห้าเนี่ยมันก็ต้องเกิดการ
เย้
hijack กันเกิดขึ้นหน่อย
<laughs> คาฟูสองพันยี่สิบห้าว่ะ
ไม่รู้เห็น พี่ต้นนะอวยยังเลย
พี่โตก็ชอบ
พี่ต้นชอบรักมากคนนี้
ชอบก็ชอบ
ตำนาน
มันฮาตัวเนี้ย
<laughs> เฮ้ยมันเก่งหรือเปล่า
เอออ๋อ
นะฮะก็มีฟลาเมงโก้นะ
ครับ อืม
เหมือนจะมีความพยายามที่จะมา hijack ตัวของเอเมอร์สันโรแยลนะครับดึงตำนานบราซิลคนนี้กลับคืนถิ่นคืน
อืม ครับกลับสู่บราซิล
กลับสู่บราซิลหน่อยนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยเหมือนตัวฟลาเมงโก้เนี่ยจะได้แบ็คขวาคนอื่นนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยแต่ว่าตอนนี้อยากได้ตัวของเอเมอร์สันเพราะว่าแบ็คขวาคนเก่าของฟลาเมงโก้อ่ะน่าจะชื่อเวสลีย์
ครับ ครับ อ่าฮะ
มีข่าวว่าจะย้ายไปโรม่าก็เลยหาตัวแทนมาซึ่งก็เป็นเอเมอร์สันเนี่ยแหละแล้วก็กระโดดมา
อ๋อ ครับ
hijack เอาดื้อๆแบบนี้เลยนะครับตอนแรกจะไปเบซิกตัสอยู่แล้วก็เดี๋ยวรอดูตอนนี้ดีลของเอเมอร์สันกับเบซิกตัสเนี่ยมันก็เหมือนชะงักไว้ก่อน
อืม เออชะลอไว้อืม
ชะลอไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวรอดูว่าตัวของฟลาเมงโก้กับเอซีมิลานเนี่ยมาพูดคุยกันตรงนี้จะปาดได้หรือเปล่านะครับของดีก็ต้องแย่งกันหน่อย
ของดีเออโอ้โหสามทีมอ่ะนวลอยู่อ่ะทำเป็นเล่นน่ะ
เออนัวกันอยู่ตรงนี้นะครับและทิ้งท้ายวันนี้นะครับด้วยข่าวของอาติซนมีข่าวเหมือนกันนะว่า
ครับ
แอล เอ เอฟ ซี เนี่ย
เฮ้ย
ทีมแบบอีกหนึ่งทีมจาก Major League Soccer มันจะมี แอล เอ Galaxy กับแอล
อ่าใช่
เอเอฟ ซี แอล เอ เอฟ ซี จะเป็นเสื้อดำใช่ไหม
เสื้อดำใช่
เสื้อดำนะครับมีข่าวให้ความสนใจและความพยายามที่จะดึงตัวซนฮึงมิน
เหรอ
ไปค้าแข้งที่ Major League Soccer นะครับในฐานะซุปเปอร์สตาร์คนใหม่ของลีกอเมริกา
เฮ้ยตีอย่าไปตีอยู่นี่แหละไอ้ตียังเล่นได้
ใช่ไหมเพิ่งมาเป็นกัปตันแบบชูถ้วยยูโรป้าไปเอง
ใช่ ใช่ เนี่ยมีแค่ซีซั่นสองซีซั่นเองที่รู้สึกว่ามันแบบ
drop ลง
drop ลงอ่ะแต่
ซึ่งตอนนี้เราก็รู้แล้วด้วยว่ามันเป็นเพราะข่าวนอกสนามของเขาที่เขาเผชิญปัญหาดราม่าอยู่อ่ะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมมันก็เลยทำให้มันแบบมันแกว่งโฟกัสไป
แล้วเขาเจ็บด้วยอะไรด้วยเอ่อโหกลับมาผมว่าเป็นกับกำลังหลักของสเปอร์ได้ความเร็วยังมีลูกโซโล่ที่น้ำมูแบบอ๋ออะไรอย่างเงี้ย
ใช เออ ความคมเนี่ย
ยังมีอยู่
ยังมีอยู่
ซ้ายขวายิงได้หมด
ใช่นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยก็เหมือนเอ่อมีการพูดคุยกันแล้วนะครับแต่ยังอยู่ในขั้นตอน
เออ
แรกๆเท่านั้นที่ทาง แอล เอ เอฟ ซี เนี่ยจะคุยกับตัวของสเปอร์นะครับแล้วก็อาจจะรอการตัดสินใจของซนด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวโทมัสแฟรงค์เนี่ยจะพูดคุยกับซนอีกทีนึง
ครับ อืม ฮะ ว่าเอาไง
ถึงอนาคตของซนฮึงมินว่าจะเอายังไงนะครับแต่ผมบอกเลยว่าซนฮึงมินเนี่ยย้ำกันอีกทีนึงว่าเขาอ่ะเป็นมากกว่ากัปตันทีมหรือเป็นมากกว่านักเตะที่เก่งกาจคนหนึ่งของสเปอร์นะเขาเป็นไอคอนเป็นแบบ
เป็นตัวรักอ่ะ
ใช้คำว่าตัวแบก marketing ของสเปอร์ได้เลยอ่ะ
ใช่ เพราะว่าเอาจริงแฟนๆสเปอร์แค่ในเกาหลีอ่ะเชียร์สเปอร์เพราะซอนฮึงมินอ่ะ
ใช่
ซื้อของซื้อจากของจากสโมสรเลยพวกเนี้ย
ครับ
ก็ก็เยอะมากแล้วนะ
เยอะมากแล้วนะครับผมย้ำอีกทีหนึ่งนะเมื่อฤดูกาล
ใช่
สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม อ่ะ
ครับ
ที่ผมไปสนามสเปอร์ตอนนั้นเคนยังอยู่แต่ถ้าคุณเข้าไปในช็อปอ่ะเสื้อของซนฮึงมินที่มันแบบมันจะหันหลังใช่ไหมพี่แล้วเป็นเบอร์เจ็ดซอนนะมันถูกโชว์มากกว่าเคนนะ
อ่าอ่าอ่า คือมันเป็นตัวซูเปอร์สตาร์ขายได้อ่ะ
ในแง่ของการขายอ่ะ marketing อ่ะซนฮึงมินอ่ะแบกยอดถ้าปล่อยไปอ่ะมันเสียหายมากกว่าเรื่องฟุตบอลสำหรับผมนะ
เออเออ ใช่ถึงมันจะเป็นแบบมันประสบความสำเร็จแล้วอะไรกันแล้ว แต่ก็อยู่เป็นตำนานสโมสรนี่แหละผมว่าเขาอยู่ไปได้เรื่อยๆเลย
อ่า ใช่ไหม
เพราะจริงๆเขาก็น่าจะสามสิบแล้วมั้ง
สามสิบกว่าแล้วสามสิบแล้วล่ะ
เออ สามสิบน่าจะใกล้สามสิบหรือสามสิบแล้วนี่แหละผมคิดว่าแต่หน้ามันยังเด็กอยู่เลยหลอกได้
อืม
หลอกได้ว่านี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเออ
มันแล้วหล่อด้วยไง
หล่อด้วยเท่ด้วย
คิดดูดิตอนเนี้ยเวลาแบบซนฮึงมินบินกลับเกาหลีทีนึงอะ
เออ
คนกรี๊ดดังกว่าดาราแบบไอ้นี่อะคือกรี๊ดดังสุดแล้วอะ
ใช่คือผมไปเกาหลีอะแล้วผมไปเจอพวกแบรนด์น้ำหอมอะ
อ่า
ก็จะเป็นซอนฮึงมินด้วยนะ
ไอ้ร้านกาแฟก็มีเนี่ยพี่ไอ้ร้านกาแฟที่เราชอบชอบเรียกกันกาแฟซนอะ
ใช่ กาแฟซนเออคิมมินแจ
กาแฟซนอะ
ซอนฮึงมินอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นแบบอารมณ์แบบเป็น
อืม
brand ambassador ของสินค้าอยู่ในเกาหลีด้วยอะไรก็
ใช่ ก็นักกีฬาของสำหรับเกาหลีนักกีฬาคือยกไปเหนือกว่าดาราศิลปินอีกอะ
มัน นักกีฬาคือพระเจ้าอ่ะ
พระเจ้าเลยแล้วก็ซนฮึงมินมันมีครบเลยทั้งความหล่อความเก่งความสำเร็จแล้วก็หน้าตา
ครับ โอ้โหใช่ครบ รางวงรางวัลใช่มีหมด
ใช่คือครบมากจริงๆอยากให้อยู่นะเพราะว่าพรีเมียร์ลีกก็เป็นเวทีที่แบบเนาะได้รับความสนใจมากสุดจริงๆแต่ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่ย้ายไป
ใช่อยากให้อยู่ อยากให้อยู่
แอล เอ เอฟ ซี เนี่ยผมเชื่อเลยว่าชาวเกาหลีมึงได้บินไปอเมริกากันแน่นอน
ครับ ก็ตามไปเออ <laughs> เที่ยวอเมริกาไม่พักเลยเนี่ย
คือเสื้อสีดำ แอล เอ ปกติเสื้อทีมเนี้ยไอ แอล เอ เอฟ ซี สีดำมันเท่อยู่แล้วนะพี่
สวยสวยสวยใช่
ไอ้ทีมนี้มันคือทีมที่เบลอะคิเอลินี่เคยไปไงใช่ป่ะ
ใช่กระเด็ดเบลเคยอยู่
แกเรตเบลอะ
ใช่
เฮ้ยมันตำนานสเปอร์เหมือนกันด้วยนะ
อ๋อ เออว่ะเออว่ะ
เออใช่ป่ะ
เออว่ะก็
เออตามรอยเบลได้เหมือนกันนะ
ตามรอยกระเด็ดเบลไป ก็ไม่แน่
ก็ รอดูนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับแต่คลิปในวันนี้ครับ
ครับ
และสุดท้ายนี้นะครับ ขอฝากไว้อีกครั้งหนึ่งครับ กับเม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่รสมะขามป้อม เปรี้ยวนำหวานน้อยอร่อย sugar free มีซิปล็อกพกพาสะดวกเก็บง่าย ช่วยให้ชุ่มคอ เหมาะสำหรับคนที่ระคายคอและมีเสมหะเยอะ สายใช้เสียงทั้งทำงานทั้งเชียร์บอลแบบเราเชียร์มวยหรือเชียร์กีฬาใดๆเนี่ยแนะนำให้มาหาติดบ้านกันไว้ได้เลยนะครับ แล้วเสียงเราจะไม่หายกลางคัน รับรองว่าเชียร์บอลได้มันตลอดคืน ชุ่มคอรอเชียร์กับเม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่รสมะขามป้อม หาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ช่องทางนี้หาซื้อได้ง่ายที่สุดนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยยังมีจำหน่ายที่ ซี เจ Mini Big C และร้านขายยาทั่วประเทศ หรือติดตามรายละเอียดต่างๆ ได้ที่ช่องทาง Official ใต้ Description คลิปนี้ได้เลยครับ
โอเค
ขอบคุณเม็ดอมสมุนไพรตราอาปาเช่ด้วยนะครับนี่เอาอีกสักเม็ดนึงเอาละปิดหน่อยปิดหน่อย
ครับผม อีกเม็ดนึงแล้วกัน ก่อนจากขอบคุณที่เข้ามาสนับสนุน
อืม
NR ในช่วงเวลาที่เราต้องการสปอนเซอร์ไปอย่างมากด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
<laughs> แล้วก็ย้ำอีกทีนะครับคุณนิกรยังขอพักขอเบรกอยู่นะครับช่วงนี้ก็อดทนกับกุ๊กแบงค์ไปก่อนเรามีผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผมจะตั้งใจทำให้ดีที่สุด
ฮะ ครับ ครับ ฮะ
ใช่ขอทุกคนเป็นกำลังใจให้เราด้วยแล้วก็อย่าลืมครับอย่าลืมกดติดตาม NR ครบทุกช่องทางเลย NR มีห้าช่องทางก็คือ YouTube Facebook TikTok Instagram แล้วก็ X หรือว่า Twitter แล้วก็ฝากกด
ฮะ
subscribe กับช่อง NR ด้วยใครที่ยังไม่กด subscribe ฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากไลค์คลิปนี้ฝากคอมเมนต์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราชาว
ครับ
NR ด้วยนะครับผมวันนี้เราส่งคนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในที่ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับไอ้ผมเพิ่งไปดูนี่มา
อะไร
Fantastic Four
เออผมเห็นคนเขียนรีวิวแล้ว
สนุกมากไปดูกันได้ชาวมาเวล
จำเอาเวลเฉย
ช่วงนี้หนังฮีโร่ดีกลับมาดีได้
เหรอโอเค อ่าหมอหมอบอกว่าหมอมีข่าวร้ายกับข่าวร้ายมากจะบอก
อ้าวมีปกติต้องมีข่าวดีกับร้ายไหมเหรอพี่
แต่หมอมีข่าวร้ายข่าวร้ายมาก
ร้ายกับร้ายมาก
ใช่หมอบอกว่าเอ่อคุณอ่ะจะอยู่ได้อีกหนึ่งเดือน
เฮ้ยอันนี้คือข่าวร้าย
ข่าวร้าย
อ้าวแล้วร้ายมากอะ
หมอลืมบอกคุณเมื่อเดือนที่แล้ว
แล้วครบกี่โมงอะเปิดชั่วโมงหน้าเลยมั้งกูอะ
ไม่รู้ จะครบอยู่แล้วอ๋อมีไอ้หนุ่มคนหนึ่งโตมาแล้วบอกว่า บอกว่าผมน่าจะเชื่อคำที่แม่สอนตอนเด็กนะ
เออทำไมอะพี่
เออกูก็ถามว่าเอ้าแล้วแม่สอนว่าอะไร
อืม
บอกผมไม่รู้ผมจำไม่ได้ <laughs> เออมันจำไม่ได้ไง
<laughs> อ๋อเออถ้าจำได้เนี่ย
มันก็เชื่อไปแล้ว
เออหรือถ้าฟังอ่ะถ้าฟังที่แม่สอนอ่ะก็คงจำได้มาจนถึงทุกวันนี้
เออ ในนี้มันมันจำไม่ได้ไง
อืมไม่ได้ฟังไงเลยจำไม่ได้อืมขอบคุณมากนะที่บอกกัน
เออ น่าน่าเสียดายเออเขาบอกว่าฟุตบอลเนี่ย
อืม
ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอ่ะ
เฮ้ย
เราไม่สามารถตัดสินจากชื่อชั้นได้นะ
อ๋อทำไมอ่ะพี่
เพราะว่านอกจากชื่อชั้นน่ะมันมีสิ่งอื่นอีกไหมที่เธอยังใส่ใจอ่ะแล้วพอจำมันได้อยู่
ไหนลองใส่ทำนองดิเมื่อกี้
นอกจากชื่อฉันมีสิ่งอื่นอีกไหม <laughs>
<laughs> ก็กลัวละ